อะไรเพิ่มไหมคะ อย่างเดียวนะคะ
950เงินทอน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก
ยำข้าวโพดไข่เค็มค่ะพี่
ข้าวโพดไข่เค็ม25 บาทนะคุณผู้ชม จะเป็นแบบข้าวคั่วเนาะ
ใช่
ค่ะ โอ้ยฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคุณผู้ชม
มาสเตอร์เชฟจูเนียร์ประเทศไทย เฮียป้า อย่าไปร้องดัง5 บาททุกอย่างเลยนะคะ เลือกได้ทำได้นะคะ
เฉพาะของเจรัตเลยสูตรนี้โคตรอร่อย
เป็นยำสามกรอบนะคะ
สามกรอบจ้ะ
จะออก
มีถั่วปลากรอบ
เปรี้ยวเผ็ดหวานนะคะ
มีหลายอย่างมีสี่ห้าอย่างถั่วปลากรอบแคบหมูลูกชิ้นปลา
ยำไหมจ๊ะพี่ยำ25 บาททุกอย่างเลยนะคะ เลือกได้ถามได้นะจ๊ะพี่ยำกันใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ วันนี้ตักอยู่กันที่คลองถมท่าเรือนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะอำเภอท่าเรือเนาะเดี๋ยววันนี้ตักจะพามาชมร้านยำ25 บาทของเจรัตซึ่งเรามาถ่ายกันก็หลายรอบแล้วเนาะแต่วันนี้เราตักจะพามาชมบรรยากาศก็จะมีเมนูใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็มีหลากหลายเมนูเลยนะคะ แต่ว่า ก็ยังคงราคาเดิม 25 บาททุกอย่างนั่นเองคุณผู้ชมก็เดี๋ยวพาไปดูกันเนาะ เดี๋ยวนี้ถ่ายแม่ค้านะคะมือแม่ค้าตัวเล็กนะขายดีเสียงดีด้วยคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเนาะ
เรียกลูกค้าสุดยอดมาก
เรียกลูกค้าโคตรสุดยอดอ่ะไปดู
ทอนค่ะ
ลูกค้าก็จะเยอะแบบนี้เลยคุณผู้ชมเอาจริงๆก็คือแบบร้านเจรัตเนี่ยเขาทำถึงมากเลยนะคะยำราคา 25บาทเนี่ยตักว่าเป็นราคาที่
ขอบคุณนะคะ พี่รับอะไรดีคะ ข้าวโพดไข่เค็มถุงหนึ่งนะคะ
คือจับต้องได้อ่ะ คนที่แบบว่า มีรายได้น้อยเนี่ยเขาก็มาสามารถมากินยำร้านเจรัตได้นะคะซึ่งราคาถูกมากๆเลยก็คือ25 บาทเนาะ
ดีมากนะครับ
ไปเดี๋ยวตักพาไปชมบรรยากาศกันนะคะคนมุงจริงๆค่ะ
5 บาททุกอย่าง กับแม่ค้าตัวน้อยครับ
เนี่ย25 บาททุกเมนูเลยคุณผู้ชม น่ากินมาก25 บาททุกอย่างนะคะ
25 บาทค่ะ เสร็จมาด้วยนะคะ
ขายกัน4 คน 5 คนเลยคุณผู้ชม
80 บาทเงินทอนขอบคุณนะคะ พี่รับอะไรดีคะ ข้าวโพดไข่เค็มถุงหนึ่งนะคะ รับอะไรเพิ่มไหมคะ อย่างเดียวนะคะ
950เงินทอน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก
ยำข้าวโพดไข่เค็มค่ะพี่
ข้าวโพดไข่เค็ม25 บาทนะคุณผู้ชม ตักให้แบบไม่ห่วงเลยอะคือตัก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 เลยนะคะ เจรัตสวัสดีนะคะค่ะ 2 4 6 8 10 12 เมนูนะคุณผู้ชม คือแบบ ยำแบบโหร้านยาวเลย
นี่อะไรดีจ๊ะ
ร้านยำเจรัต
25 บาทค่ะ
25บาททุกอย่าง
ขอบคุณนะคะ พี่รับอะไรดีคะ
ขายเก่งนะคะ น้องก็ขายเก่ง
คนนะครับผมดู
ตับหวานหนึ่งนะคะ
โอ้โห
จะไปเรียนกันแล้วแม่
นี่เรามาดูแม่ค้าตัวน้อยครับ
ตัดไป 30เลยได้ไหมค่ะ25ราคาเดียวค่ะพี่อ๋อ
อันนี้ตับหวานค่ะ ตักกันไม่หยุดเลยคุณผู้ชม
ไม่มีครับ
25 ทอนด้วย 15 บาท
ขายดีมากค่ะ วันนี้เรามากับเซียนต้นด้วยนะคะ ก็มี FC ที่เขาถามหาเธอนะ จริงๆ คือเขาถามหาเธอว่าถ่ายกับเซียนต้นให้ดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เขามีเป็นบาง EP แล้วกันนะคุณผู้ชมวันนี้นางก็มาด้วยนะคะ ก็มาถ่ายด้วยกันนะคะ
ค่ะลองทานสักครู่นะคะ
ไปไหนก็ไปด้วยกันนี่แหละคุณผู้ชม
15 บาทเงินทอนขอบคุณนะคะ
ขายดีนะ สั่งได้เลยนะคะ สั่งได้เลยจ้า25 บาททุกเมนู
25 บาทจ้ะ
วุ้นเส้นนะคะยำวุ้นเส้นก็มีคุณผู้ชม
มือยำไปไหนแล้วเนี่ยมือยำอ่ะ
มาเข้าห้องน้ำค่ะมือยำ ลบกล้องมือยำลบกล้อง
หมูเรียว25ครับผม
สั่งได้เลยนะคะ
พี่ยำไหมจ๊ะดูก่อนได้นะจ๊ะ
สั่งได้เลยจ้า
อันนี้น้ำตกหมูจ้ะพี่
อันนี้เป็น ส้มตำกุ้งสดนะคุณผู้ชมดูดิ โอ้โหฉ่ำมาก ตอนนี้หนูไปขายที่ไหนบ้างลูก ที่ไปช่วยไปที่ไหนบ้าง
ไป
อ่างทองได้ไปไหมลูก อ่างทองได้ไปไหม
ได้ไปค่ะ
อ่างทองก็ไป แล้วก็มีที่นี่เนาะ
ไส้อ่อนจ้ะพี่
ใช่ค่ะ
ไปแค่2ที่เหรอลูก
แล้วก็ไข่ซีอ่างทองวิเศษ
ข้าวโพดไข่เค็มถุง
อ๋อวิเศษ ไปวิเศษ วิเศษวันอะไรนะแม่
วิเศษวันอาทิตย์ค่ะ
หรอ
พี่รับอะไรดีคะ
วันวิเศษอ๋อคลองถมวิเศษวันอาทิตย์คุณผู้ชม
วุ้นเส้นถุงหนึ่งนะคะ
นี่ได้แล้ว
ได้แล้วนะ รับอะไรเพิ่มไหมคะ
เพิ่มอะไรครับผม ข้าวโพดกับยำวุ้นเส้น
สองอย่างนะ
พี่รับอะไรดีคะ
กุนเชียง
วุ้นเส้นถุงหนึ่งรับอะไรเพิ่มไหมคะพี่
3 ถุง 75ครับผม
เป็นยำวุ้นเส้นนะครับ
สแกนเลยครับได้ครับผมจะให้น้องเขาดูเลยครับ
5 บาท
5 บาททุกอย่าง
ตักเก่งมากคุณผู้ชม สั่งได้เลยนะคะ ลูกค้าสั่งได้เลยจ้ะ25 บาททุกเมนูนะคะ
เซเว่นเอาอะไรเซเว่นเอาอะไร
พี่รับอะไรเพิ่มไหมคะ
ให้น้องเขา
ข้าวโพดไข่เค็มด้วยนะคะ
เดี๋ยวดูสแกนหน่อย3ถุง75
สุธารัตน์สุภาเพียรนะคะค่ะ
เห็นนะครับ
ข้าวโพดไข่เค็มด้วยนะจ๊ะพี่
อันนี้ยำอะไรนะแม่ เล็บมือนางคุณผู้ชม
เก็บตังค์แล้วนะขอบคุณค่ะ
นี่ แม่น้ำยำตัวนี้ยังมีส่งอยู่ไหมเนี่ยหรือว่าไม่ส่งละ
ขอบคุณนะคะ
เนาะไม่ส่งแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้คือแบบ
ยำแม่จ๊ะพี่ยำ25 บาททุกอ่ย่างเลยนะคะแวะเข้ามาเลือกเข้ามาดูกันก่อนได้นะคะ
แค ขายแค่นี้ก็ไม่ทันแล้วอ่ะคุณผู้ชม
ยำกันใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะจ๊ะพี่25 บาททุกอย่างเลยนะคะ
เป็นเล็บมือนางโอ้ยดูดิใหญ่ๆฉ่ำๆเลยคุณผู้ชมดู
ครับแล้วก็ส้มตำไม่มา ไก่แซ่บครับผม
เรียบร้อยค่ะ
ปูม้า
หอมเครื่องยำมากคุณผู้ชม
ครับ
เรียกอะไรจ๊ะ
เรียบร้อยค่ะเสิร์ฟหน้าร้านค่ะ
พี่เขา
เป็นยำเล็บมือนาง
ยำเล็บมือนาง
ต้มยำนางสามกรอบ
โอ้ยน่ากินมาก
25 บาทนะครับน่ากินสุด
ยำ25 บาททุกอย่างเลยนะคะแวะเข้ามาเลือกเข้ามาดูกันก่อนได้นะคะ ยำกันใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะจ๊ะพี่25 บาททุกอย่างเลยนะคะ
ปูม้าวุ้นเส้น ใช่ไหมฮะปูม้าวุ้นเส้น
เสียงดีจริงๆค่ะ
สามกรอบกับน้ำตก
สามกรอบกับน้ำตกแล้วก็ขาไก่
แม่ตอนนี้เมนูใหม่ก็จะมีอย่างเดียวใช่ไหมคะ
3 ถุงนะฮะ
นี่ค่ะ
เขาเรียกว่ายำสามกรอบนะคุณผู้ชมในเมนูใหม่ได้มาลองกันหรือยังคะมากันได้เลยนะคะ
75บาทค่ะ สามกรอบหมูน้ำตกแล้วก็เล็บมือนาง
25 บาทเหมือนกันค่ะยำสามกรอบคุณผู้ชม
ปูม้านะ
รับอะไรเพิ่มไหมคะ ยังค่ะปูม้าด้วยใช่ไหมจ๊ะพี่ เดี๋ยวแป๊บพี่เราแป๊บนึงนะ
ปูเรียก
รวมกันก็
เอานี้ก่อน
มาด้วยกัน
ตับหวานก่อน
ด้วยกันนะใส่ถุงนั้นได้ไหมจ๊ะพี่
ตับหวาน เสร็จแล้วก็ปูเสร็จก็สามกรอบ
4 ถุง100 บาทพอดีขอบคุณนะคะ
พี่หนูเอาขาไก่สอง
150ขอบคุณนะครับ
พี่สั่งยัง เร็วรับของกันนะ
รับของพี่คนนี้อยู่
ขายดีมาก
มีของหนู
ตักให้แม่นะตักเดี๋ยวตั้งไว้นะแม่
รถไม่ต้องตักน้ำมานะ
ของพี่ปูถุงเดียว
อะไรเนี่ยขนมร้อน
ล้น กินไม่ได้
ยำไหมจ๊ะพี่ยำ25 บาททุกอย่างเลยนะคะ เลือกได้ถามได้นะจ๊ะพี่ยำกันใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะ
ตำกับปูม้าเหรอครับ
อันนี้ยำรอบที่สองใช่ไหมคะอย่างรอบที่สอง
ใช่ รอบที่สอง
ครับผม
เนื้อไก่นะคะไม่มีกระดูก
2 ถุง50ครับผม ขอบคุณนะครับ
เมนูนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ตับหวานนะครับผม
ตับหวานจะเป็นแบบข้าวคั่วเนาะ
ใช่
ค่ะ โอ้ยฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคุณผู้ชม นี่ค่ะ อือหือ ตับหวานค่ะ
อันนี้อย่างละถุงนะคะ
25 บาททุกอย่างนะครับ
น่ากินมากค่ะ โอ้ได้แล้วค่ะ
ยำไหมจ๊ะพี่ยำ25 บาททุกอย่างเลยนะคะ แวะเข้ามาเลือกเข้ามาดูกันก่อนได้นะคะ สีไหนสีไหนก็ได้
ตับหวานค่ะ
น่ากินมาก
50 บาทค่ะ ได้แล้วค่ะพี่ รับมา100นะคะ รอเงินทอนสักครู่นะคะ เงินทอน50 บาทขอบคุณนะคะ
ต่อด้วยที่ยำปูม้าค่ะ
หมูเดียว25ครับผม
ยำไหมจ๊ะพี่ยำ25 บาททุกอย่างเลยนะคะ แวะเข้ามาเลือกเข้ามาดูกันก่อนได้นะคะ เลือกได้ถามได้นะจ๊ะพี่ยำกันใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะ
ยังไหมคะพี่ไว้ดูก่อนได้นะจ๊ะ
อันนี้เป็นน้ำยำ
ตับหวานนะคะพี่
ปรุงสำเร็จมาแล้วนะคะ
มาสเตอร์เชฟจูเนียร์ประเทศไทย เฮียป้า วันนี้ก่อนแล้วกัน
ยำสามกรอบเลยนะ
สามกรอบกี่ถุงจ้ะพี่
กี่ถุงจ๊ะ ยำไก่แซ่บอร่อยนะ นาวจ้ะ มะนาวปูเพื่อนมะนาวลูก แม่ปูลูกพัน
ข้าวโพดไข่เค็ม โคตรปูมา
ข้าวโพดปูม้าครับ
ปูม้าเหรอ
สามกรอบได้ไหมจ๊ะพี่
จากอย่างเดียวลงอย่างเดียวเพราะว่ามันจะขึ้นใหม่ขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวปูม้าก็จะไปโปะหน้าร้านใช่ไหมคะ
พี่ของพี่น้ำตกอะไรจ๊ะ
ใช่ครับ
อ๋อครับผม
อันนี้ใช่จ้ะแล้วก็นี่
เดี๋ยว
น้ำก่อนกี่ถุง
สามกรอบนะคุณผู้ชมหมดแล้ว เดี๋ยวจะรอรอบที่2นะคะ
ขายดีนะเนี่ยเจ๊เนี่ย
<laughs> ขายดีค่ะ
เพิ่มมาเป็นเกี๊ยวกรอบมาให้อีก
ยังมี เพิ่มเครื่องมาอีกแล้วคุณผู้ชม
เพิ่มเครื่องมาอีก
<laughs> นี่ มาเดี๋ยวรอปูม้านะคุณผู้ชมปูม้ามาโปะ
เร็วเร็วอุ๊ดเร็วเลย
อันนี้คือส้มตำค่ะไม่ใช่ยำกุ้งค่ะพี่
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ส้มตำกุ้งสด
ใช่จ้ะ
มีหมูยอปูเค็มกุ้งสด ยำอะไรดีจ๊ะ เส้น อย่างเดียวเหรอจ๊ะ ยำด้วยกุ้งนาง
พี่รับอะไรดีคะสั่งได้เลยนะคะพี่
เดี๋ยวรับของลุงนะของข้างๆเลย ตามแม่
ลงรับอะไรดีคะ
อ่ะ25 บาท
ปูอันนี้เหรอจ๊ะ อันนี้นะคะพี่
ปูกับหมูมะนาว
ปูกับหมูมะนาวนะจ๊ะ
มา
ลบ อย่าไปร้องดัง
ยำไหมจ๊ะพี่ยำอะไรดีจ๊ะ
อย่าร้องดังเลยนะแม่นะ
อย่างเดียวเหรอจ๊ะอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ของยาพี่
อย่าไปอุ้ย
อันนี้ยำสามกรอบ
อาค่ะเยีย
มาแล้วครับผมมาแล้วครับผมอันนี้ยำข้าวโพดปูม้านะครับผม
แคบหมูมีเกี๊ยวกรอบมีปลากรอบถั่วลิสงนะคะ
โอ
เล็บมือนาง25
้
บาททุกอย่าง
กูเหยียบตีกูแล้ว เรียบร้อย
ต่อนะคะ
เบรกไม่ทัน
เพิ่มอันนี้
2 ถุง50 บาทค่ะขอบคุณนะคะ
หืม ปูฉ่ำๆเลยคุณผู้ชมสดมาก
อะไรจะพี่ ปูมานะคะ
อย่างเดียวเลยจ๊ะ
น้องตักปูมา
เอาลงความบุ๊บ เอาไปเลยโรยได้เลยมึงแขนยาวมึงจะมาเงื้อกังขึ้นมา มึงจะมาแอป
ยืดเสีย
แอค
<laughs> จะมาแอปห้ามแอปนะ
เอาลูกสาวจัดการ นี่
อันนี้ยำอะไรลูก
ยำปูม้าค่ะพี่
ปูม้า ถุงเท่าไหร่จ๊ะ
25 บาททุกอย่างเลยค่ะ
เทลครึ่งอันนี้ครึ่งหนึ่งอย่างละครึ่งน้ำยำดูด้วยว่ามันต้องเหลือไว้รอบ วันนี้ สามห่อ
มารีเลยจ้ะ เลยค่ะ
ใจเย็นๆนะมือสั่นแล้วนะ
ขอบคุณนะคะ
<laughs>
พี่รับอะไรดีคะ2 ถุงนะคะ
ได้เลยจ้ะ
2 ถุง50 บาทค่ะ รับมา60นะคะ
โหเครื่องแน่นจริงๆ
100จ้ะ
ขอบคุณนะคะพี่รับอะไรดีจ๊ะ น้ำตกถุงหนึ่งนะคะ รับอะไรเพิ่มไหมคะ
สาวใครสวยจัง คนขอเป็นลูกสะใภ้
ขอบคุณนะคะน้ำตกถุงหนึ่งนะคะ
มีแต่คนขอเป็นลูกสะใภ้
ขอดูสลิปด้วยนะจ๊ะ
<laughs>
จอกกันเหรอ พี่จ่ายไงจ๊ะ
สวยแต่เด็กเลย อ่ะละจะ เร็วเร็ว
ยำไม่ทันแล้วค่ะคุณผู้ชม
ถุงเดียวนะคะพี่
ผมนี่เต็มที่แล้วพี่
จุฑารัตน์สุภาเพียรนะคะค่ะรอสักครู่นะคะ
โอ้โหดูนี่ครับยำสามกรอบเครื่องแน่นๆครับผม
ถั่วใส่ไม่ได้ โหกูหลบหน้ากลัวจะหลบแม่จะเรียกเขากลับ
นี่ค่ะขอบคุณนะคะพี่รับอะไรดีจ๊ะสั่งแล้วนะคะพี่สั่งยังคะ ส้มตำถุงหนึ่งนะคะ ยำไหมจ๊ะพี่ยำ25 บาททุกอย่างเลยนะคะเลือกได้ทำได้นะคะ
เฉพาะของเจรัตเลยสูตรนี้โคตรอร่อย
เป็นยำสามกรอบนะคะ
สามกรอบจ้ะ
จะออก
มีถั่วปลากรอบ
เปรี้ยวเผ็ดหวานนะคะ
มีหลายอย่างมี4-5 อย่างถั่วปลากรอบแคบหมูลูกชิ้นปลาเกี๊ยวกรอบ25 บาทมีที่นี่ที่เดียวนะ จ้ะ
โอ้
พี่เอาอย่างเดียวนะ
ดูสีสันสุดยอด
ของพี่25 บาทได้แล้วค่ะขอบคุณนะคะ
ปูม้าสองซีอิ๊วสอง อย่างเดียว ปูม้าสองซีอิ๊วสองสามกรอบได้ปะ
ยำไหมจ๊ะพี่ยำ25 บาททุกอย่างเลยนะคะเลือกได้ทำได้นะคะ ฝากร้านด้วยนะจ๊ะพี่ยำเจรัตยำ25 บาท
ค่ะ
เปิดร้านบ่าย3 โมงถึง2 ทุ่มทุกวันจันทร์ที่ตลาดคลองถมท่าเรือนะคะ
จ้ะ จ้ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
แม่ค้าตัวเล็กนี่คุณผู้ชมฝากร้านด้วยนะคะยำเจรัตนะคะ25 บาทนะคะนี่เลยคลองถมท่าเรือนะคะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะขอบคุณทุกการรับชมคลิปนะคะ